หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่หาดดงตาลสัตหีบนะนี่โอ้โหบรรยากาศข้างหลัง ดีมากนะนี่ วันนี้เรามาร้านยำปากโปนะน้อง เปิดขายแล้วนะครับเมื่อวานนี้หยุดไปนะวันศุกร์วันนี้วันเสาร์น้องขายแล้วนะเดี๋ยวเราไปดูยำในร้านกันตอนนี้น้องเริ่มทำยำแล้วจัดร้านเพิ่งเสร็จนะครับ เดี๋ยวตามพี่หนุ่มเข้าไปดูในร้านนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดู เมนูกันนะนี่เมนูเริ่มต้นที่80 บาทนะครับ นี่โอ้โหหมูกรอบแผ่นใหญ่ๆเลย นี่ปูม้าปูม้า เห็นแล้วอดใจไม่ไหวนะ นี่สวัสดีน้องรุ้นน้องรุ้นสวัสดีครับ
พี่หนุ่มสวัสดีครับ
โอ้โหข้างหลังวิวสวยย้ายร้านใหม่อีกแล้วน้องนัทสวัสดีครับ
ใช่ครับ <laughs> อันนี้รวมทะเลปลาร้าครับ
รวมทะเลปลาร้า โอ้โห ทีนี้เป็นวิวหลักล้านไปเลยนะร้านยำ
อืม
<laughs> ด้านหลังนี่โอ้โหทะเล ย้ายร้านใหม่เหรอ
ยังครับพอดีเขามาทำพื้นที่ให้ใหม่อยู่ครับ
อ๋อ
พื้นที่ยังไม่เสร็จครับได้ตั้งชั่วคราวครับ
กำลังปรับพื้นที่ใหม่ กำลังปรับพื้นที่ใหม่นะครับ นี่รวมทะเล250 บาท
ใช่ครับ
นี่โหจุกล้นกล่อง 250เราย้ายไปร้านข้างน้องนัทยังจัดร้านไม่เสร็จนะ
ครับ ไข่แมงดาไม่ปลาร้าครับ
เดี๋ยวด้วยไข่แมงดาไม่ปลาร้า
ใช่ครับเผ็ดกลางครับ
กลางอันนี้น่าจะดูจากรีวิวมานะ
ใช่ครับลูกค้ามาดูจากรีวิวมาครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ FC ครับ
FC น้องรุดนะ
FC พี่หนุ่ม
<laughs> อันนี้เป็นไข่แมงดาไม่ปลาร้าไข่แมงดาขายเท่าไหร่นะน้องรุด
120 บาทครับ
120 บาท เดี๋ยวเราไปโปะไข่แมงดาที่หลังเนาะ
ใช่ครับ หมูกรอบเปล่า
เอาไข่แมงดาทำไมหั่นหมูกรอบ
ไข่แมงดาหมูกรอบต่างหากครับ
อ๋ออุ้ยมีดน่ารักอ่ะไหนดูมีดหน่อย <laughs> ไปเอามาจากไหน
ได้ <laughs> ได้มีดมาใหม่ครับ
ไปเอามาจากไหน
อ่าไปเดินตลาดเมื่อวานวันพฤหัสมาครับ700 ไร่ครับ
อ๋อ แหม มีดนี่อย่างเก๋เลยนะ
อืม
<laughs> ขนาดมือไหมหนู
ยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่หนุ่ม <laughs> เพราะมันยังมันเล็กไป
มันเล็กไปใช่ไหม
มันนั่นไปตรงที่จับมันนะครับ ครับ
เอาด้วยหมูกรอบปลาร้า ยำเลยดีครับ
ลูกค้าระบุได้นะครับ
นี่น้องนัทตักไข่แมงดาแบบไม่ยั้งมือเลย นี่เป็นหมูกรอบแยกน้ำ
กรอบ
อ๋อแยกหมูกรอบไปหรือว่ายังไงเป็นหมูกรอบต่างหาก
อันนี้อีกคนละชุดครับพี่หนุ่ม
อ๋อคนละชุด
ใช่ครับ
ดูมีดพี่หนุ่มชอบมีดมากเลยวันนี้
อือฮึ
มีดกับสีเอี้ยมนี่ได้กันเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่น่ากินมากทุกคน
เรียบร้อยครับ
นี่แบบนี้เท่าไหร่นะ
120 บาทครับ
120 บาท
รวมทะเลอันนี้แล้วก็หมูกรอบ100 120 250
อันนี้เจ้าเดียวกันใช่ไหม
เจ้าเดียวกันอันนี้คนละเจ้า อันนี้ลูกค้าอยู่หน้าร้าน แล้วก็ ชุดที่หนึ่งเนาะ แยกน้ำ
นะถ้าจะมากินร้านยำปากโปนะขายทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับพิกัดอยู่
100 120 250
หน้าการไฟฟ้าสัตหีบนะครับ นะหรือเรียกว่าหาดดงตาลนะ
250บาท
ที่นี่มีของกินหลากหลายมากมายนะ มาเดินมาช็อปมาใช้กันได้นะวันหยุด
ลูกค้าไม่ใส่อันนี้ใส่แต่ข้าวโพด
100 120 250
อืม
เป็น470
อืม
ใช่
อืม
มาสายนะ <laughs> ถ้าจอดต้นก็เดินเลยกลับไปเลย
อันนี้ลูกค้าไม่ใส่ผักครับ
อันนี้ไม่ผัก เป็นยำหมูกรอบ ใช่ไหมน้องรุต
ใช่ครับหมูกรอบ
หมูกรอบไม่ผัก
หมูกรอบไม่ปลาร้า
ไม่ปลาร้า
ไม่ผักครับ
530
ไม่ผัก แล้วไม่หมูกรอบได้ไหม
<laughs>
<laughs>
อันนี้อันข้าวจะ อ๋ออันไข่แมงดาหมูกรอบใช่ไหมชุดเนี้ย
ใช่
บวกหมูกรอบ รับช้อนด้วยไหมครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
รับไปดีครับ ลูกค้าระบุได้นะครับ
ไข่แมงดาแล้วก็รวมทะเล
ทำไปหมดแล้วคิวที่สองแล้วคิวที่สามก็ทำแล้วนี่คิวที่สามอยู่นี่ ใส่น้ำปลาร้าไหมครับ
อันนี้อะไร อันนี้อะไร
ทำผิดลูกค้าไม่เอาผัก ลูก กุ้งสุกปลาร้า
นะก็จะย้อนแสงนิดนึงนะครับ
ได้ครับอย่างเดียวนะครับลูกค้าได้ครับ
ของพี่เอายำหมูกรอบ
หมูกรอบปลาร้าไหมครับ
กับยำหมูกรอบ ปลาร้าหนึ่งกับไม่ปลาร้าหนึ่ง
ได้ครับ ได้แล้วครับ ลูกค้ารับช้อนด้วยไหมครับ
แล้วก็ยำไข่เยี่ยวม้า
เขียนไหม
เอาลูกค้ายำอะไร
ลูกค้าสั่งยำเดี๋ยวจ่ายเอง
ให้ลูกค้ามาเอา
ยำหมูกรอบเนี่ย120 บาท
รับช้อนไหมครับ
แล้วก็ยำไข่เยี่ยวม้านะ
สักครู่ยำหมูกรอบปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งนะครับแล้วก็
อืม ยำไข่เยี่ยวม้า
ยำไข่เยี่ยวม้าปลาร้าไหมครับ
ยำไข่เยี่ยวม้าเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เอาปลาร้า
ได้ครับ
แล้วก็ยำปูม้ากุ้งสด ไม่เอาปลาร้า
ได้ครับ
มีชุดหนึ่งยำอะไรนะ
นี่มาเฉพาะวันอะไรแล้วเดี๋ยวนี้
ไข่เยี่ยวม้า มาศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับลูกค้า
แล้ววันธรรมดา
ธรรมดาไม่ได้ขายครับลูกค้า
ทั้งหมดสี่อย่าง
ได้ครับ
ของลูกค้าไข่เยี่ยวม้าแล้วก็อะไรนะครับ
มียำไข่เยี่ยวม้าแล้วก็ยำหมูกรอบปลาร้าหนึ่งกับไม่ปลาร้าหนึ่ง
ครับไม่ปลาร้าหนึ่ง
แล้วก็ยำปูม้ากุ้งสดไม่ใส่ปลาร้า เท่าไหร่ทั้งหมด
ไข่เยี่ยวม้าปลาร้า
ให้ปลาร้าทั้งสองเอา
ไข่เยี่ยวม้า
แต่ละคิวนี่สั่งกัน
ปลาร้าหนึ่ง
3-4 อย่างเลยนะ
เท่ากับมีแค่ยำหมูกรอบปลาร้าแค่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้ทำแยกน้ำครับ
470ครับ พูดนะครับ
นี่ปลาร้าครับ
อันนี้แยกน้ำทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้คิวแรกครับ
ฮะ
อันนี้ของคิวแรกครับโทรแกเดี๋ยวแกมาเอาครับลูกค้าโทรมาสั่งไว้
อ๋อ แล้วเมื่อกี้ที่ทำไปคือรัดคิวก่อน
ใช่ครับอันนั้นคิวที่สอง <chuckles> เพราะลูกค้ายังไม่มา
530ครับ ครับ
ครับ นี่ของลูกค้าคิวแรก150 200ครับสามชุดครับ
ต่อด้วยหมูกรอบไม่ปลาร้า
เนี่ย
อะไรเนาะ
แยกน้ำสามชุดครับ
3ชุดเลยเหรอ
ใช่ครับไม่ใส่ปลาร้าครับ
หมูกรอบอะนะ
ใช่ครับ
3 ชุดไม่ปลาร้า
ใช่ครับ ยำไหมครับ
นี่ ชุดเดียวลูกค้าบอกไม่สะใจวันนี้จัดไป3ชุดเลย
ลูกค้าระบุได้นะครับ หมูกรอบ ได้ครับ
แยกน้ำไหม ไม่ปลาร้า
แมงกะพรุน
แล้วก็ยำกุ้งสุก ไม่ล้าแยกน้ำเหมือนกัน
ได้ครับเป็นสามอย่างนะครับ อืม
วันนี้แต่ละคิวมา 3-4 อย่างเลยนะ
ใช่ครับ
เมื่อวานวันศุกร์ไม่ได้ขายเนาะ
ใช่ครับ
นะเพราะว่า
ตรงนี้ไม่ได้เทเลยครับเมื่อวานตรงนี้ครับ
อ๋อพื้นตรงนี้มันไม่ได้เทเลย
ใช่ครับ
เราก็เลยต้องหยุดนะ
ใช่ครับ
แต่พอวันนี้เทปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
ใช่
นะถ้าใครจะมานะครับ มีสถานที่นั่งทานนะมีเสื่อนะร้านข้างๆกัน มีให้เช่านะ แล้วก็ ปูข้างทะเลอย่างนี้ได้เลยนะนั่งชมบรรยากาศชิลๆได้เลย เสือก็จะมีให้เช่าผืนละ พี่จุ๋ยเสือเช่าผืนเท่าไหร่พี่จุ๋ย30 บาทนะ อ๋อมี20 30ค่าเช่าเสือ นี่นะถ้าใครจะมาก็ร้านข้างๆน้องรุดเลยมีบริการเช่าเสืออีก
ใช่ครับ
เช่าแล้วให้เอามาคืนนะครับไม่ใช่เชิดกลับบ้านนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าอยากได้กลับบ้านเขามีแบบขายด้วยก็มี
ใช่ครับแบบขายก็มีครับ
แบบขายผืนละ150นะ
ใช่ครับ
นี่3ชุดเลย เดี๋ยวพี่หนุ่มซูมให้ดูใกล้ๆนี่3ชุด
อ่ะ นี่หมูกรอบไหม
ต่อไป
หมูกรอบ
มีกุ้งสุกแล้วก็ ของลูกค้าที่ครับมีหมู
โอเค
แล้วก็คิวที่7ก็หมูกรอบ
โอเค ขอกล่องเปล่าสอง
โหมีแต่ออเดอร์หมูกรอบทั้งนั้นเลยเหรอ
นะครับ
สั่งได้เลยนะครับ
ระบุได้นะครับ
นี่วันนี้หมูกรอบออกรัวๆ
ครับผสมรวมกันได้นะครับ
โอเค ยำกุ้งสดปลาร้าก่อนเนาะกุ้งสุกปลาร้าก่อนเนาะ
ปลาร้า
กุ้งสุกปลาร้าครับ
กุ้งสุกปลาร้า
ไข่แมงดาไหมครับ
ฟักทองก็ไม่ใช่เอาฟักทองไม่ใช่ฟักทอง
ตักข้าวโพด
เออพี่แมวชอบกิน
เอาน้องเล็กเดี๋ยวนี้เอาตังค์พี่แมวไปให้แม่จ้ะ
ไม่ต้อง
ตำข้าวโพด
ช่วยกันจ่าย ยำปูปลาปูม้ากุ้งหอยแครงนี่พี่แมวเมนูอยู่นี่พี่แมวอะไร
ยำกบได้นะครับ
ไม่เอาใช่ไหมตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
เป็นยำนะครับ
ไม่มี
ยำข้าวโพด
ได้ครับ
ใส่อะไร
น้องเล็ก เธอกินใส่อะไร ไข่แบบรวม เอาตำ
ยำรวมนะครับ
ยำข้าวโพดธรรมดาแล้วไม่ใส่เนื้อใส่อะไรอ่ะ ไม่เอาน้องเขาบอกไม่ใส่เนื้อ
ได้ครับ
ปลาร้าไหมครับ
ไม่เอาค่ะ
อันนี้หมูกรอบปลาร้าหนึ่งไม่ปลาร้าหนึ่งครับ
แบบนี้เป็นยำ เอ้ยยำ
ก็ไม่ปลาร้าครับ
แล้วก็ยำหมูกรอบพี่ด้วยนะหนูของพี่อ่ะยำหมูกรอบ
ได้ครับ
ก็เป็นสองใช่ไหม
ใช่ครับหมูกรอบปลาร้านะครับ
ไม่หมูกรอบธรรมดาปลาร้าไม่เอา
แยกน้ำ
ตัวนี้ยำอะไรครับ
ไข่เยี่ยวม้าไม่ใส่ปลาร้าครับ
เยี่ยวม้าไม่ปลาร้า80 บาท
80 บาทครับ บอกคิวลูกค้าด้วยเด้อ
ของลูกค้าคิวที่8นะครับ
ของพี่เหรอ อ๋อเดี๋ยวเดินกลับมา
ได้
รับอะไรดีครับลูกค้าระบุได้นะครับ
ไปปูม้า
เรียบร้อยครับ
นี่ไข่เยี่ยวม้าไม่ปลาร้า
กุ้งสดปูม้าไม่ปลาร้าครับ